สวัสดีครับ พี่คลินเองนะครับจากช่อง Makeup Together ครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะพาทุกๆคนนะครับมาออกกองถ่ายกันนะครับ วันนี้ก็จะไปถ่ายงานกันที่โรงเรียนนานาชาติแห่งหนึ่งนะครับ แถวแถวธนบุรีนะฮะเป็นโรงเรียนนานาชาติที่แบบใหญ่เวอร์มากเลยนะครับ สะอาดสะอ้านแล้วก็ดูแพงมากเลยนะครับสำหรับงานวันนี้นะฮะก็จะเป็นงานเกี่ยวกับนมนะครับ ก็จะมีบทคุณแม่สวยๆใสๆนะครับ แล้วก็มีบทลูกชายนะฮะแล้วก็มี extra ด้วยประปรายนะครับ extra ก็จะเป็นน้องๆเด็กๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันนะครับว่าเป็นยังไงฮะ อันนี้ก็เป็นตัว main เด็กผู้ชายนะฮะชื่อน้องดันเต้นะครับที่กำลังไดผมอยู่เนี่ยนะฮะ ส่วนคนนี้นะครับรับบทเป็นคุณแม่นะครับชื่อน้องริด้านะครับถ้าใครเป็นสายนางงามนะฮะก็ก็จะจำน้องริด้าได้นะครับก็คือน้องริด้าเนี่ยเขาเป็นอ่า Miss Universe Thailand ปี สองพันสิบสอง นะครับ ก็ผ่านมาก็หลายปีนะฮะแต่ว่าชียังสวยอยู่นะครับสวยมากด้วยนะครับ วันนี้ก็ตื่นเต้นนะฮะที่ได้มาแต่งหน้าให้น้องริด้าเพราะว่าพี่ก็เชียร์น้องริด้าตอนที่เขาประกวดเหมือนกันนะครับ ครับพอแต่งหน้าทำผมเสร็จนะครับก็จะพาทุกๆคนนะครับมาดูรอบๆบริเวณโรงเรียนนะครับอันนี้พี่ๆเขาก็ทำความสะอาดกันยกใหญ่เลยนะฮะ โรงเรียนแห่งนี้ก็แพงนะครับสไตล์แบบฝรั่งเลยนะฮะมีร้านดีนแอนด์เดลูก้าด้วยนะครับ อันนี้เดินมานะครับก็จะมาเจอกับอาคารจอดรถนะครับ ประมาณสี่ชั้นหรือห้าชั้นไม่แน่ใจนะครับแต่พี่คลินก็ไปจอดชั้นที่สองนะฮะ สวยงามเหมือนห้างเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าช่วงช่วงข้างหน้าโรงเรียนนะครับเดี๋ยวก็ มีชื่อโรงเรียนอยู่นะฮะอ่านเอานะฮะว่าว่าชื่อโรงเรียนอะไรนะฮะพี่คลินก็ไม่กล้าพูดชื่อนะฮะแต่เป็นโรงเรียนที่ใหญ่แล้วก็สวยมากทีเดียวครับ
And and you know, and like he has a like a dot black, and the beak is like you know that that guy um is
ครับ ตอนนี้ก็มาถ่ายรูปน้องริด้านะครับ เพื่อที่จะส่งไปให้ลูกค้าดูนะครับว่า อ่า หน้าผมชุดโอเคไหมนะครับ ถ้าโอเคก็เราก็จะถ่ายตามนั้นนะครับ ข้างนอกเรียนก็กำลังจัดงาน อ่า คริสต์มาสกันอยู่นะครับ ตอนนี้ก็คุณแม่คุณลูกนะครับ เดินไปที่เซตแล้วนะครับ เซตก็คือสนามฟุตบอลนะครับ อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ แต่ว่าคือแดดร้อนแต่ว่า อ่า มีลมมีอะไรเงี้ยค่อนข้างเย็นก็เลยอยู่ได้ฮะ ไม่มีปัญหาอะไรครับ
กินน้ำ
ครับ พอตกเที่ยงๆบ่ายๆเนี่ยนะฮะ ก็จะมีอาหารกลางวันมานะครับ ก็จะมีมากมายหลากหลายนะครับ เยอะแยะไปหมด อาหารเจ้านี้คืออร่อยดีนะครับ ชื่นชมเลยฮะครับ ตอนนี้เขาก็เรียกตัวน้องลีด้าเข้าไปถ่ายแล้วนะครับ ชีก็เดินเข้าไปตรงจุดถ่ายทำแบบนี้นะฮะ ชียังสวยอยู่เลยนะ ตัวสูงหุ่นเหินดีไปหมดเลยอะนะฮะ ตัดภาพมาตอน ห้าโมงกว่าๆ ห้าโมงเย็นนะครับ เขาก็จะเริ่มทยอยปล่อย เอ็กซ์ตร้า นะครับ กลับบ้านไปนะฮะ คือก็คือจะเหลือคุณแม่ คุณแม่กับคุณลูก สองคนเท่านั้นนะครับ ที่ถ่ายอยู่นะครับ นอกนั้นก็ปล่อยตัวกลับไปให้หมดเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงนิดๆนะครับ ก็ยังถ่ายอยู่นะฮะ แต่ว่าต้องทำเป็นช่วง ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนะครับ แต่ว่าแสงไฟก็อัดเต็มที่นะครับ เราก็เลยแบบว่าไม่รู้สึกว่ามันมืดแต่ประการใดนะฮะ แต่จริงๆรอบๆคือมืดเลยครับเป็นไงคะแม่ คุณแม่ลีดา
นิด้ารองเท้าหายใส่ยัง
ถามจริง
เพื่อนสวยจนเพื่อนมันใส่รองเท้าไปซ่อนเดินตีนเปล่ากลับบ้าน
ถามจริง
จริงปะเนี่ย จริงปะ
จริงบ้านอยู่ห่างโรงเรียนสามกิโลเดินตีนเปล่า
นี่เรื่องจริงเหรอ อ๋อ เมื่ออดีตเหรอ
แต่ว่าให้ฟัง
เกินเรื่องอะเวอร์
เพื่อนฉาความ
เราเล่าแบบนี้แล้วเขาตีความเป็นแบบนี้
ต้องขยายใช่
อ๋อต้องขยายต้องขยาย
บวก
หนูไม่ได้พูดนะคะเขาพูดเอง
พูด พูดพูดอะไรต้องคูณสิบ
ขยายไป ขยายจนจนฉันสงสารจริงนะเนี่ย
ใช่
อ๋อร้องไห้
สวยแล้ววันนางรับตำแหน่งนางก็ยืนแล้วก็บอกไงล่ะแกล้งกูดีนะ กูสวยที่สุดในประเทศเลยปีนี้ เนี่ยได้มงไปเลยจ้ะ
น่ากลัวมาก
ไปยันอเมริกาเลยจ้า
ใช่ ไปเฉิดฉายเลยไปรองเท้าหายอีกไหม
มึง
ไม่หาย
ไม่หายแล้ว
ไม่หายแล้ว
มึงเต็มที่ก็พุกามกูอเมริกา
ขโมยของคนอื่น ซ่อนรองเท้าคนอื่นแทน
กันงานหน้านะคะน้องรีด้า
จับมือมิสยูหน่อย
จับมือสองคนสุดท้าย
ค่ะ
ครับน้องลีด้าเขาก็เสร็จงานแล้วนะครับเขาก็กลับบ้านไปนะฮะตอนนี้ก็ถ่ายเด็กน้อยน้องดันเต้อยู่เพียงแค่คนเดียวครับ ดันเต้เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยเหนื่อยวิ่งมาน่ะสิ อ่าอ่า เสร็จงานแล้วก็จัดการเรื่องเงินเรื่องทองเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็หิ้วกระเป๋ากลับบ้านนะครับเอา อ่าหิ้วกระเป๋าขึ้นไปที่ลานจอดรถชั้นบนนะครับหนักมากอะฮะตอนเนี้ย ครับอันนี้ก็จะเป็นงานสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันใหม่ในปี สองพันยี่สิบสอง ช่วงประมาณต้นๆมกรานะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงที่เราจะต้องออกไปเที่ยวออกไปกลับบ้านต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้นะฮะขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับแล้วก็ยังไงก็ฝากกด Subscribe Like Share แล้วก็กดกระดิ่ง Ring My Bell ไว้ด้วยนะครับมีคลิปก็เดี๋ยวจะอัพให้ชมกันอีกนะฮะขอบคุณจริงๆนะครับสวัสดีครับ